หลายคนอาจจะสงสัยว่าการจัดทำงบประมาณส่วนบุคคลคืออะไร แล้วเราทุกคนต้องทำไหม วันนี้เรามีคำตอบครับ การจัดทำงบประมาณส่วนบุคคล เป็นกระบวนการสำคัญในการจัดการเงินส่วนบุคคล ที่ช่วยเห็นภาพรวมของสถานะทางการเงินในปัจจุบัน และวางแผนการใช้จ่าย การออม และการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ คราวนี้เราจะมาดูงบแสดงฐานะทางการเงินส่วนบุคคลว่ามีอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วย สินทรัพย์ หนี้สิน และความมั่งคั่งสุทธิครับ ทีนี้หลายคนก็อาจจะงงว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันหมายความว่ายังไงบ้าง เรามาดูกันที่หนี้สินครับ หนี้สินคือภาระทางการเงินที่ต้องชำระคืนนั่นเอง ส่วนสินทรัพย์ก็คือทรัพยากรที่เราเป็นเจ้าของ และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ดังนั้นเมื่อเราเอาสินทรัพย์มาลบกับหนี้สิน ก็จะได้เท่ากับความมั่งคั่งสุทธินั่นเองครับ ทีนี้เราอยากจะทราบว่าฐานะทางการเงินของเราเป็นยังไง ไม่ยากเลยครับ ก็ให้ดูได้จากความมั่งคั่งสุทธิของเรา วิธีการหาก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เอาสินทรัพย์ของเรามาลบกับหนี้สินของเรา ก็จะได้ความมั่งคั่งสุทธิของเรานั่นเอง แล้วสินทรัพย์คืออะไร ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าสินทรัพย์ก็คือทรัพยากรที่เราเป็นเจ้าของและมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทตามความคล่องได้ดังนี้ คือสินทรัพย์มีสภาพคล่อง และสินทรัพย์ไม่มีสภาพคล่อง ซึ่งสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง คือสินทรัพย์ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ทันที ส่วนสินทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่องนั้น เป็นสินทรัพย์ที่แปลงเป็นเงินสดได้ยาก สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องนั้นมีมากมายครับ ทั้งเงินสด ทองคำ และเงินฝากธนาคาร ส่วนสินทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่องนั้น ก็เป็นจำพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ทั้งที่ดิน บ้าน รวมไปถึงรถยนต์เป็นต้นครับ และสินทรัพย์นี้เองก็ยังแบ่งเป็นสินทรัพย์ในการลงทุน เพื่อหวังผลตอบแทนในอนาคต ทั้งบ้าน ที่ดิน และรถยนต์ รวมไปถึงทองคำด้วย และยังมีสินทรัพย์ส่วนตัว เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งเงินฝากธนาคาร และเงินสดเป็นต้นครับสำหรับตัวอย่างการบันทึกสินทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นไปตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ รวมทั้งเงินสดเงินฝากกองทุนรวมบ้านรถยนต์ รวมสินทรัพย์ทั้งหมด 6,010,000 บาท แหมพ่อเศรษฐี ส่วนหนี้สินก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือภาระทางการเงินที่เราต้องชำระคืน ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทตามระยะเวลา คือหนี้สินระยะสั้นผ่อนชำระไม่เกิน 1 ปี และหนี้สินระยะยาวผ่อนชำระมากกว่า 1 ปี ซึ่งหนี้สินระยะสั้นก็จะประกอบไปด้วยหนี้บัตรเครดิตหนี้กู้ยืมส่วนบุคคล รวมถึงหนี้นอกระบบ ส่วนหนี้สินระยะยาวก็จะประกอบไปด้วยหนี้ผ่อนบ้านหนี้ผ่อนรถเป็นต้นครับ ตัวอย่างการบันทึกหนี้สินก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นไปตามรายละเอียดนี้เลยหนี้เหมือนจะน้อย แต่มูลค่าอย่างเยอะก็รวมเป็น 1,520,000 บาท จากที่ได้แจกแจงรายละเอียดไป การจะหาความมั่งคั่งสุทธิก็คือต้องเอาสินทรัพย์รวม 6,010,000 บาท ไปลบกับหนี้สินรวม 1,520,000 บาท ก็จะได้ความมั่งคั่งสุทธิเป็น 4,490,000 บาท ซึ่งสะท้อนสุขภาพการเงินโดยรวม แหม รวยจริงๆคุณ เรื่องหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้นั่นคือเรื่องงบรายได้รายจ่ายกับกระแสเงินสด แน่นอนก็จะประกอบไปด้วย รายได้ที่ได้มาจากการลงทุนหรือการทำงาน และรายจ่ายที่เป็นเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และเกิดส่วนต่างทางการเงินเป็นเงินออม เพื่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ซึ่งเราสามารถศึกษาหาข้อมูลได้เพิ่มเติมเลย แล้วการจัดทำงบประมาณส่วนบุคคล เราได้รับประโยชน์อะไรบ้าง แน่นอนครับทำให้เราได้รู้สถานะทางการเงินปัจจุบันทำให้เราได้วางแผนการใช้จ่าย และการออมทำให้เราได้ติดตามความคืบหน้าการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน และปรับปรุงสุขภาพการเงินในระยะยาวด้วยครับ เอาละเรามาถึงบทสรุปแล้วนะครับว่าเราจะทำงบประมาณส่วนบุคคลเพื่ออะไรบ้าง เราได้รวบรวมข้อมูลทางการเงินต่างๆ เราได้จัดทำงบแสดงฐานะทางการเงิน เราได้วิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินและวางแผนเพื่อปรับปรุงสุขภาพการเงิน รวมทั้งติดตามความคืบหน้าและปรับปรุงแผนการเงินอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้กลุ่มพวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ